จ้าวลู่ซือปล่อยภาพเซตใหม่น่ารักจนแฟนๆว้าวุ่นเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากความสามารถของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสุดฮอตของแดนมังกร หรือประเทศจีน อย่างจ้าวลู่ซือ เพราะนอกจากจะมีการแสดงที่โดดเด่นแล้ว ยังมีความสามารถด้านการร้องเพลงอีกด้วย เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่ตัวเองเล่นอย่างแอบรักให้เธอรู้ ล่าสุดก็ได้ปล่อยเพลงใหม่อย่าง Whatever ออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ซึ่งเป็นเพลงที่ดัดแปลงมาจากเพลงไทยสุดไวรัล ไม่ได้ก็ไม่เอา จากวง Pixie นอกจากนี้ยังมีการปล่อยภาพเซตใหม่ออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย งานนี้ก็น่ารักจน เอฟ ซี จิตใจว้าวุ่นเลยละค่ะ แม้นอกจากจะแสดงละครดีแล้ว ร้องเพลงยังน่ารักจนใจละลายด้วย ไม่แปลกใจเลยที่กลายมาเป็นนางเอกสุดฮอตของประเทศจีน และยังเป็นที่เอ็นดูของแฟนๆชาวไทยด้วย ใครที่อยากรู้ว่าสาวคนนี้ทั้งน่ารักและเก่งยังไง ก็สามารถไปฟังเพลง หรือจะรับชมผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุด ที่เพิ่งจบไปอย่างแอบรักให้เธอรู้กันได้เลย รับรองว่าถ้าติดตามผลงานแล้ว จะต้องตกหลุมรักสาวคนนี้อย่างแน่นอน